โดนครับ <laughs> ใช้ได้ใช้ได้เลย กลับมาแล้ว โอ้ โอ้โห นี่นะครับ นี่ไม่ใช่ปลาไข่นะครับดูดูจากลักษณะแล้วมันน่าจะกิน แมงมา เพราะฝน ฝนเพิ่งตกอยู่เมื่อคืนครับ ที่เห็นไล่กันตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลย ก็หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเลยฮะ มาให้เดียวแค่นั้นนะฮะ มีเป็นฝูงครับเดี๋ยว ถ่ายรูปนิดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวนะปลดเบ็ดนิดนึง ปลดเบามือนิดหนึ่งนะฮะ นี่ครับ ใช้ได้ครับไซส์ไซส์นี้ถือว่าสวยอะสนากนะ ไป เดี๋ยวดูตัวต่อไปนะผมคิดว่าไม้ต่อไปต้องโดนแน่ๆ มันกัดขึ้นกัดเป็นฝูงเลยนะดูนะไม้นี้ยังไงก็ต้องโดนอะ ไม่อยู่ ไม่ติดไม่ติด โดนนะครับแต่ไม่ติด เบ็ดนึกทื่อซะ มาแล้วมาแล้ว โดนโดนโดน โอ้โห โดนโดน เรียบร้อยครับ โอ้โหแต่ละไซส์ อ้วนๆเลยอ่ะ มันกินแมงมาเมื่อคืนฝนตกนะฮะ น่าจะเต็มท้องเลยอ่ะ คิดว่าลักษณะเดียวกับตัวเมื่อกี้อ่ะตัวนี้ ท้องตึงไหม โอ้โหกระโดดกระโดดกระโดด แหมอันนี้อันนี้ อันนี้ยังไม่เท่าไหร่อันนี้ยังไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แรงดีครับ นี่ยังไม่เท่าไหร่นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวนะ ปลดนิดนึง เดี๋ยวจะช้ำหมดซะก่อน แป๊บหนึ่งนะฮะ เรียบร้อยครับปลด ปลดแล้วนะฮะ รูปนิดหน่อยแล้วก็ โอ้ยทำการปล่อยไปนิดนึง ครับผมไปไปไปเอาขึ้นฝั่งอีกไป นั่นครับไปแล้ว ดูครับไม้ต่อไป โอ้โห กระโดดกระโดดเดี๋ยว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  ไม้ก็ต้องโดนอีก โดน ไม่บึ้มเรียบร้อยครับโอ้โหหลุด พยายามปรับเบรกให้อ่อนมาก โดนโดนโดนปึ้งอุ้ยไม่ติดโอ้โห เออ ไปนี้เรียบร้อย อื้อหือ ต้อง ต้องไปแข่งอีกนิดนึง ออกไปทางนู้นบ้างสิ ไม่ค่อยมีผลอะไร ฝูงอยู่ทางด้านเมื่อกี้ฮะ ไม่ไม่ติดไม่ติดโอ้โหไล่มาเยอะไล่ไล่ไล่ โอ้โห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 เรียบร้อย ตัวนี้ไม่ใหญ่ฮะ ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก โอ้โห ติดไหนเท่าไหร่ โอ้กำลังไล่กันเลย โอเคครับ ไป ไม้ติดไม้ โอ้โหมาแล้วมาแล้ว บุ้มบุ้มโอ้โห เยอะเยอะติด โอ้โห โดนโดนเอ้ยดีดีใช้ได้ดีใช้ได้โอ้โห UL ครับ UL เล่นสนุก โอ้โหอันนี้เต็มท้อง แมงน่าจะเต็มท้องครับโอ้โห โอ้โหกระโดดกัดกันเลย เดี๋ยวนะฮะนี่ น่าจะเต็มท้องเลยแมง โอเคครับ โอ้โห ปลาอะไรเอ่ยกระสูบหรือเปล่า เหมือนจะใหญ่เกินสนากนะ เหมือนน่าจะเป็นกระสูบนะตัวเมื่อกี้ แต่ก็ไม่แน่กันอาจจะเป็นสนากใหญ่ก็ได้โอ้โหอันนี้สนากสนาก สนากฝูงใหญ่ครับ ไม่ใช่ตัวใหญ่สิ ฝูงสนากตัวใหญ่ น่าจะประมาณนี้ โอ้โหโดนแล้วครับ อะไรเอ่ยอะไรดัง ตัวไม่ใหญ่ครับตัวนี้ ตัวเล็กตัวเล็กเยอะ โอเคนะฮะตัวเล็ก ทำเวลาได้ดีกว่าไป